สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันนะคะ การแก้รูบิก 3x3 หลังจากที่เราได้ขาวล้อมขาวมาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำหน้าขาวให้เต็มแบบนี้ นอกจากเราจะได้หน้าขาวเต็มแบบนี้แล้วเนี่ย เรายังได้แถวที่1เต็มด้วยนะคะ ซึ่งแถวที่1เนี่ย ที่เต็มก็จะต้องตรงกับ center ของมัน นะคะ แต่ละด้านก็จะมี center แล้วก็แถวที่1เต็มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราเอาด้านสีขาวไว้ข้างล่างนะคะ แล้วเรามาดู การทำแถวที่1ให้เต็ม อันนี้เรียกแถวที่1นะคะ แถวที่2 แถวที่3นะคะ วิธีการดูให้ดูแถวที่3นะคะ ว่ามีสีขาวติดกับสีอะไรนะคะ อันนี้สีขาวติดกับสีน้ำเงิน หมุนสีน้ำเงินไปให้ตรงกับ center สีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ตรงแล้ว เราทำยังไงต่อ เราดูว่าสีขาวอยู่ฝั่งไหนนะคะ นี่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ หมุนซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลงค่ะ ดูสีขาวตัวต่อไป สีขาวติดกับสีเขียว หมุนสีเขียวให้ตรงกับ center สีเขียวแบบนี้นะคะ อันนี้ ขาวอยู่ขวามือ หมุนขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง มีสีขาวอีกไหมดูสิ ไม่มีแล้ว แต่ว่าสีขาวข้างล่างเรายังไม่เต็มเลยนะคะ ทำยังไง ถ้ามันอยู่ข้างล่างแบบนี้ สีขาวอยู่ข้างแถวที่1อยู่ทางขวามือนะคะ บิดขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลงค่ะ เพื่อเราจะเอาสีขาวขึ้นมาไว้แถวที่3นะคะ ตรงกับ center สีน้ำเงินเรียบร้อย ขาวอยู่ขวามือ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง จะเห็นว่าเราเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่สีขาวยังไม่เต็ม เหลืออีกชิ้นหนึ่งที่สีขาวไม่เต็มทำยังไง มาดูสิสีขาวเราอยู่ไหน สีขาวเราอยู่ แถวที่1ขวามือนะคะ ถ้าอยู่แถวที่1ซ้ายมือก็ให้บิดทางซ้ายนะคะ แต่อันนี้มันอยู่ขวามือก็บิดทางขวานะคะ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง ขาวติดกับสีแดงนะ หมุนสีแดงไปให้ตรงกับ center สีแดงแบบนี้นะคะ ขาวอยู่ขวามือ หมุนขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลงค่ะ เราก็จะได้หน้าสีขาวเต็มแบบนี้นะคะพร้อมกับแถวที่1เต็มตรงกับ center นะคะ แถวที่1เต็มตรงกับ center ทั้ง4ด้านเลยนะคะ ต่อไปเรามาเก็บแถวที่2นะคะ เก็บแถวที่2ทำยังไงนะคะมาดูหน้าสีเหลืองที่อยู่ข้างบน ดูที่ชิ้นเอทนะคะเอท4ชิ้น เราจะไม่เล่นที่ติดกับสีเหลืองนะคะนี่สีเหลืองเราไม่เล่นสีเหลืองเราก็ไม่เล่นนะคะ อันนี้สีส้มแต่ว่าติดกับสีเหลือง ที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่เล่นนะคะ เราเล่นได้หน้านี้หน้าเดียวนะคะสีส้มติดกับสีน้ำเงิน ดูสีข้างล่างนะคะ ดูชิ้นเอทด้านบนแต่ให้มาดูสีแถวที่3นะคะ สีน้ำเงินหมุนให้ตรงกับ center สีน้ำเงินนะคะ เมื่อตรงแบบนี้แล้วนะคะ ทำไงต่อดูสี ชิ้นเอทว่าเป็นสีอะไรนะคะดูด้านบนนะคะสีส้มสีส้มอยู่ฝั่งไหนอันนี้สีแดง สีส้มอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะถ้าสีส้มอยู่ฝั่งซ้ายมือให้บิด บนไปทางขวามือนะคะบิดนี้นะคะบิดข้างบนนี้ไป1ครั้งนะคะหลังจากนั้น ยกซ้ายขึ้นนะคะ บนขวา แล้วก็ซ้ายลงนะคะ แล้วเราก็ทำเหมือนเก็บแถวที่1เลยนะคะดูแถวที่3ว่ามีสีขาวอยู่แถวที่3ไหมอันนี้สีขาวอยู่ติดกับสีอะไรนะคะอยู่ติดกับสีส้ม หมุนสีส้มไปให้ตรงกับ center ของมันนะคะ สีขาวอยู่ขวามือนะคะ เอาขวามือขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลงนะคะ จะเห็นว่า เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ หลังจากเรา ดู ไม่เล่นสีเหลืองเนาะ สีเหลืองมันมีทั้ง3ชิ้นเลย เพราะฉะนั้นเล่นได้สีนี้สีเดียวคือสีเขียวเขียวติดกับส้มนะคะหมุนส้มไปให้ตรงกับ center สีส้มนะคะ ดูชิ้นเอ็ดด้านบนเป็นสีเขียวเขียวอยู่ฝั่งไหน ขวาไม่มีอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะเขียวอยู่ซ้ายมือบิดขวา1ครั้งนะคะหมุนบนขวาปัดนี้นะคะ เสร็จแล้วยกซ้ายขึ้นนะคะซ้ายขึ้น บนขวาแล้วก็ซ้ายลงนะคะ ดูแถวที่3มีสีขาวสีขาวติดกับสีอะไร ขาวติดกับเขียวนะคะ ขาวติดกับเขียวหมุนเขียวไปให้ตรงกับ center center สีเขียวตรงแล้วดูสีขาวอยู่ฝั่งไหนฝั่งขวา หมุนขวาขึ้น บนซ้าย แล้วก็ขวาลง นะคะ ดูซิเราเล่นสีไหนได้อีก ติดสีเหลืองไม่เล่นนะคะ สีเหลือง สีส้มติดกับสีเหลืองไม่เล่น สีเขียวติดกับสีแดงเล่นได้ มันตรงกับ center สีแดงแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องหมุน คราวนี้มาดูสีเขียวที่อยู่ด้านบน สีเขียวอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ถ้าอยู่ฝั่งขวามือบิดซ้าย บนซ้าย1ครั้งนะคะ ยกขวาขึ้น บนซ้าย แล้วก็ขวาลง สีขาวติดกับสีเขียวนะคะ ขาวติดกับเขียวแบบนี้ หมุนเขียวไปให้ตรงกับ center สีเขียว ขาวอยู่ซ้ายมือ หมุนซ้ายขึ้น บนขวา แล้วก็ซ้ายลงนะคะ ดูซิเต็มหรือยัง แถวที่2จะเห็นว่าแถวที่2เต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ สีส้มได้2แถว สีเขียวก็เต็ม สีแดงเต็ม สีน้ำเงินเต็มนะคะ สำหรับขั้นตอนการแก้รูบิก 3x3 เก็บแถวที่2เก็บแถวที่1แถวที่2ได้แล้ว ต่อไปเราจะมา ดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามขั้นตอนต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ